สวัสดีเจ้าค่ะ ชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ คอมบังว่า สวัสดียามเย็นๆเจ้าค่ะ Good evening. Thank you so much my friend. ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ พามาชมสวนฮัชิมิเตะนะคะ สวนนี้ก็ปลูกห่างประมาณ 80 เซนถึง100 เซนนะคะ แล้วก็ มีทั้งหมด 300 กว่าต้นนะคะ แล้วก็มีหลายสายพันธุ์ แล้วทีเนี้ย เสาที่ว่างๆก็คือว่ามันตายบ้างอะไรบ้าง และตอนเนี้ย ดอกแอปเปิลน่ะ ก็เป็นสุบอมินะคะผลิดอกนะคะ แล้วก็จะแย้มเกสรเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะแย้มเกสร ที่สวนก็มีทั้งหมด10 สวนนะคะ มีประมาณ13 ไร่ครึ่งอะเนาะ แล้วก็ มีทั้งหมด 15 สายพันธุ์นะคะ และที่เห็นที่มันเป็นใบโล้นๆอะไรประมาณนี้ต้นแอปเปิลเป็นโรคนะคะ เดี๋ยวเราต้องโค่นทิ้งแล้วก็ตัดทิ้งนะ ประมาณนี้แหละค่ะเนี่ย ถ้าเรารักษาเขาไม่หายนะคะ มันเป็นสารพัดโรคนะคะ ตอนนี้ก็เย็นค่ำคืนแล้ว และท่านประธานอ่ะเขาก็มาปลูกต้นกล้าเสริมนะคะ ที่สวนเนี่ย อันนี้ก็ต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะเป็นโรคที่ไม่มีใบอย่างเงี้ย ที่มันแห้งกรอบอย่างเงี้ย ไม่มีใบอย่างเงี้ยเป็นโรคนะคะ ตัดทิ้งเพราะรักษาไม่หายแล้วนะคะ มันเป็นสารพัดโรคเนาะ แล้วท่านประธานเขาก็ ปลูก ต้นกล้าเนาะ แบบนั้นเลย ต้นกล้าแอปเปิลนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ปีนั่นแหละถึงจะเก็บผลได้ มันไม่เหมือนองุ่นเนาะ เก็บผลเร็ว เดี๋ยวกันก็จะลอดใต้ลวดพาพี่ๆเพื่อนๆมาชมนะคะ นี่เลยค่ะ แถวหนึ่งก็มีประมาณ 30-40 ต้นนะคะ ถ้าแถวยาว ถ้าแถวเล็กๆอ่ะ ก็มีประมาณ10 กว่าต้น 20 ต้นนะ ถ้าแถวยาวนะคะ เอาตามแถวนะคะ เอาตามเนื้อที่ นี่แหละค่ะ เวลาเราจะปลูกต้นกล้าแอปเปิลเนาะ หรือต้นองุ่นก็แล้วแต่ก็ขุดเป็นหลุมกี่เมตรก็ว่ากันไปประมาณเมตรกว่าๆเนาะ นี่แหละค่ะ พอขุดเสร็จ เราก็ใส่ปุ๋ย ใส่ดินลงไปแล้วก็เอาตะข่ายวาง เพราะมันจะมีหนูแล้วก็มีตัวตูนมันจะมากินนะคะ อย่างที่ท่านประธานทำอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็จะรดน้ำนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาดินกบย่ำๆให้มันแน่นๆ แล้วทีเนี้ยเราก็ จะโรยปุ๋ยให้อาหารมันข้างบนอีก ก็ประมาณนี้แหละ นี่แหละค่ะ ท่านประธานก็ทำคนเดียวนะ ไม่ได้จ้างใคร เพราะว่า ลำบากมากเนี่ย ตัดทิ้งแบบเนี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวปลูกต้นกล้าเสริม ต้นพวกนี้มันไม่สูงมาก พอเวลาเราเริ่มปลูกเขาอะเนาะ เราก็จะตัดยอดไม่ให้เขาเติบโต คือไม่ให้เขาสูงว่างั้นเถอะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวมาแอบชมท่านประธาน นี่แหละค่ะ จริงๆต้องช่วยกันสองคนแหละ ทีนี้กันก็แยกไปช่วยทำเด็ดดอกมั่งอะไรมั่งดอกแอปเปิลเนาะ มืดค่ำท่านประธานก็จะทำงานจนตะวันลับฟ้า ขยันเนี่ยขยันเนี่ยแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะ เดี๋ยวไปฝังทางเท้าเขา <coughs> เนี่ยแหละค่ะ แกก็จะใส่ปุ๋ยใส่ดิน อะไรประมาณเนี้ยเอามาผสม
じゃあ押さえてて、真ん中ね、真ん中、真ん中だよ。真ん中、ここら辺持って。
ให้ ให้เขาบอกให้จับตรงกลาง
で、これも動くからね。
พอดีมาก็ช่วยแกหน่อยประมาณเนี้ยค่ะ ต้นแอปเปิลเราจะรู้ได้ไงว่าปีหนึ่งปี ตรงนี้นะคะ ตรงข้อมันตรงเนี้ย โตขึ้นมาก็1ปี ปีที่4นั้นเก็บผลได้แต่มันได้ไม่เยอะ นี่แหละค่ะ แกมีมานะมีความขยัน ก็อายุ69แล้วนะท่านประธาน เอ้ยไม่ใช่พูดผิดค่ะโทษ อายุ79แล้วนะ แกยังขยันแข็งแรงอะเนาะกำบะหลูนะ มาชิเม นี่แหละค่ะ
動かすな。
สวนเนี้ยปลูก3รอบแล้วนะ เมื่อก่อนสวนเนี้ยมันเป็นต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่ห่างประมาณ6เมตรเนาะ แล้วทีเนี้ย มันก็เป็นโรคไปแล้วก็ตัดทิ้งนะดินไม่ดีที่สวนเนี้ย แล้วก็มาปลูกต้นกล้าเนี่ย ปลูกต้นกล้ารอบนี้รอบที่2แล้วนะ บางต้นก็รอด บางต้นก็ไม่รอดอะไรประมาณนี้ มันก็ตาย พอโตมันก็ตาย บางทีมันตายตั้งแต่เด็กๆอะไรก็มีเนาะ เนี่ย ดูสิ เดี๋ยวกันจะให้ดูนะ ไม่ใช่ปลูกแล้วมันจะติดแล้วมันอยู่ที่พื้นดินด้วย เนี่ย ตัดทิ้งเนี่ย อันเนี้ย ปลูกรอบ2แล้วนะเนี่ย อันนี้ตัดทิ้ง พื้นดินมันเหมือนมันดินมันเค็มหรืออะไรเราไม่เข้าใจเนี่ย รอบ2แล้วนะที่ตัดทิ้งเนี่ย เมื่อ7ปีที่แล้วก็ปลูก เนี่ยรอบ3นะ อันเนี้ยที่เห็นที่หลุมปลูกเนี่ย รอบ3แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม Kannika TV อย่าเพิ่งเบื่อ Kannika นะ เนี่ย ต้นกล้าแอปเปิลเนี่ยแหละค่ะ พวกนี้ก็ปลูกรอบที่2ก็ประมาณ5ปี บางหลุมก็ปลูก3รอบแล้วอะไรประมาณเนี้ย พวกโรคเนี่ยมันโดนลมโดนอะไรเงี้ยมันก็ปลิวไปหากันนะเนาะ มันก็ลามท่วมทุ่งเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย